สวัสดีครับ เรื่องเล่าเรื่องดวงนะครับ พบกับอาจารย์แยงนะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องดวงของคนลัคนาราศีมิถุนนะครับ เป็นเรื่องของดาวใหญ่3ดวงมหาเทพที่จะยกย้ายนะครับ ในช่วงกรกฎาสิงหา นะครับ ต่อด้วยราหูในเดือนกันยายนนะครับ มหาเทพ3ดวงนี้เองครับ ที่จะกำหนดชีวิตคนว่าภาพรวมในรายปีนั้นๆว่าจะดีจะร้ายยังไงนะครับ แล้วจะมีพวกดาวรายเดือนต่างๆก็จะประคองไปนะครับ ว่าจะ จุดเกิดเรื่องไม่ดีนะครับ จุดที่จะประคองตัวทำให้เราผ่านไปได้นะครับ แต่ภาพรวมดีร้ายจะอยู่กับดาว3ดวงนี้เองครับ ดีเรื่องอะไรร้ายเรื่องอะไรนะครับ เอาละครับ เกริ่นมานานแล้วเข้าเรื่องกับคนมิถุนเลยก่อนอื่นเลยอาจารย์ยินดีด้วยครับผม อย่างที่บอกครับ โอ้โห มรสุมทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ถ้าท่านก้าวมาถึงได้ฟังคลิปอาจารย์คลิปนี้นะครับ ถือว่าคนมิถุนรอดแล้วนะครับ ไม่เป็นไรแล้วครับ คนมิถุน เพราะอะไรก็เพราะเดี๋ยว ดาวพฤหัสนี่เองนะครับ ที่เขาจะย้ายเข้ามาเล็งชะตาท่านในภพปัตตนินะครับ ก็จะส่งผลดีๆเลยเหมือนคนอยู่ตรงข้ามบ้านกันนะครับ ดาวพฤหัสเนี่ย คือดาวแห่งความเจริญนะครับ ความสำเร็จนะครับ ความสิ่งที่ดีงามทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับพอดาวพฤหัสย้ายมาเล็งชะตาท่านก็หมายถึงเหมือนการที่อยู่บ้านตรงข้ามแล้วมองมานะครับ แสงเขาก็จะมาถึงท่านเต็มๆนะครับ นั่นหมายถึงว่า ในช่วงที่หนักที่สุดของท่านนะครับ น่าจะอยู่ในช่วงมีนาคมต่อจนถึงมิถุนายนนั่นเองนะครับ ที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าไปสถิตในภพมรณะเป็นจุดอับแสงที่สุดของชะตา แล้วไม่มีกำลังด้วยนะครับ เพราะเป็นนิด ไปอยู่ในบ้านของดาวเสาร์โอ้โห ดาวเสาร์เนี่ยมีกำลังสูงทีเดียวนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะแบบนั้นเลยนะครับ ทีนี้พอดาวพฤหัสย้ายเข้ามาเล็งชะตาท่านในช่วงกลางเดือนนะครับ จริงๆดาวใหญ่เวลาเขาย้ายเนี่ยแสงเข้ามาก่อนสักอาทิตย์2อาทิตย์แล้วอาจารย์ถึงบอกว่า ถ้าได้ฟังคลิปอาจารย์เนี่ย แสดงว่าคนมิถุนเนี่ยเรื่องร้ายๆต่างๆเนี่ยตัวช่วยมาแล้วนะครับ ก็คือดาวพฤหัส ส่งผลทำให้หลายๆคนนะครับที่มีปัญหานะครับ เช่นเรื่องคู่ครองนะครับ ในเดือนนี้เองนะครับ ท่านก็อาจจะมีการได้พบรักใหม่หรือกลับมาคืนดีกันก็ได้นะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องคู่ครองเท่านั้นด้วยครับดาวพฤหัสที่ส่งแสงเที่ยวนี้เป็นบ้านของเขาแล้วเขามีกำลังมหาศาลเลย เขาก็จะส่งผลในเรื่องของการเงินการทองนะครับคนที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือนะครับทำให้ชีวิตท่านรู้สึกดีขึ้นอย่างประหลาดเลย แต่อย่างไรก็ดีครับดาวเสาร์ดันเดินตามเข้ามาด้วยนะครับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับ ฟังแล้วดูน่ากลัวแต่ทีเนี้ยจุดมันจะต่างกันแล้วครับเพราะว่าพอดาวเสาร์ ย้ายตามเข้ามาเล็งชะตาท่านโทษทุกทายเสาร์นะครับ แต่ตรงนี้เองมันเป็นบ้านของดาวพฤหัสเขานะครับซึ่งดาวพฤหัสเขามีกำลังมากมันเปรียบเสมือนว่าโจรเข้ามาในวัดนะครับแล้วพระเอ่ยมีทั้งพระประธานทั้งอะไรโจรก็จะขยับตัวไม่ค่อยได้มากนักนะครับ เพียงแต่ตอนนี้นะครับในช่วงกรกฎาสิงหาเนี่ย ดาวราหูที่ทับชะตาท่านอยู่เนี่ย ยังเล็งไปอยู่นะครับดาวเสาร์กับราหูเนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทกันนะฮะเพื่อนสนิทกันแต่ทีนี้ เวลาที่เขาส่งคุณอ่ะคู่นี้เนี่ยเขาไม่คบเพื่อนนะครับเขาเอากันอยู่แค่2คนนะครับเสาร์กับราหูเนี่ย ถ้านะครับราหูเดิมใครเนี่ยใกล้ๆวันเกิดหรือปีนี้ทักษาเปลี่ยนแล้วยิ่งในช่วง3เดือนที่ผ่านมาหรืออะไรก็ได้นะครับ ถ้าเป็นคนมิถุนผูกดวงมาแล้วเนี่ยเราทักษาเปลี่ยนเป็นราหูได้ ทักษาจรเป็นสีอย่างเงี้ยนะครับแล้วพอดาวเสาร์เข้ามาเล็งด้วยเนี่ยแล้วราหูในชะตาท่านเนี่ยเวลาท่านฟื้นเนี่ย ท่านฟื้นแบบ โอ้โหแบบคาดไม่ถึงนะครับ มันจะฟลุกทีเดียวเลยแล้วก็ฟื้นตัวเลยนะครับ เพียงแต่ก็เป็นส่วนน้อยครับ ท่าน ที่เป็นคนลัคนามิถุนเนี่ยนะครับ ดาวเสาร์เริ่มหมดกำลังนะครับถึงเบ่งชะตาดาวพฤหัสเข้ามาส่องแสงหมายถึงมีคนมาช่วยเหลือมีสิ่งดีๆในชีวิตเริ่มเข้ามานะครับ แปลความหมายได้ว่าท่านก็ยังรู้สึกกังวลยังมีความทุกข์อยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรครับ เพราะ อาจารย์จะขอกล่าวไปถึงราหูเลยนะครับราหูเนี่ยกำลังจะยกย้ายออกจากชะตาท่านในช่วงกันยายนนี้นะครับ ดาวราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะก็จริงแต่ราหูไปที่ไหนวุ่นวายที่นั่นครับโอกาสที่จะส่งคุณดีๆน้อยเหลือเกินครับนอกจากใครที่เกิดมาผูกดวงแล้วนะครับ ดาวราหูเนี่ยได้ตำแหน่งที่ดีนะครับแล้วอาจจะเป็นราชาโชคอย่างเงี้ยครับแล้ว จรเป็นสีประมาณนี้นะครับโอ้โหอันนั้นถึงจะเฮงนะครับ ทีนี้ราหูในตำแหน่งนี้ปกิณกะโชคก็ตามนะครับแต่ว่า จากประสบการณ์จารย์ดาวที่ได้ตำแหน่งปกิณกะโชคเนี่ย มันจะส่งคุณค่อนข้างชัดเจนถ้าผูกดวงออกมานะครับแล้วเป็นดาวเดิมในชะตาดาวจรเนี่ยส่งคุณไม่เท่าดาวเดิมนะครับ พอราหูเนี่ยครับที่ทับชะตาท่านส่งผลทำให้ความเปลี่ยนแปลงในหลายๆอย่างความสุขท่านที่หมดไปนะครับก่อนหน้านั้น1 ปีครึ่งราหูอยู่ภพการเงินนะครับเขาเรียกเป็นตำแหน่งราหูค้นทรัพย์นะฮะส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นเลยยิ่งถ้าเป็นดาวจรมาเนี่ย ทำให้3 ปีที่ผ่านมาคนพฤษภเนี่ยทั้งหนี้สินนะครับความเปลี่ยนแปลงในเรื่องคู่เรื่องครอบครัวความสุขในชีวิตความเปลี่ยนแปลงการงานทุกด้านนะครับกำลังจะหมดไปแล้วนะครับอันนี้อาจารย์ยินดีด้วยจริงๆครับ พอราหูออกในกันยาเนี่ยแต่ก่อนที่เขาจะออกเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าดาวถีบนะครับดาวเขาจะขยับตัวแล้วมันมีพละกำลังสูงนะครับเพื่อที่จะย้ายเข้าไปในภพวินาศนะหรือภพที่เรียกว่าภพเบื้องหลังภพด้านหลังนั่นเองนะครับ อาจารย์3 เดือนนี้นะครับยิ่งช่วงดาวราหูกำลังจะถีบแรงๆเนี่ยอาจารย์ก็ยังมีเรื่องต้องแนะนำคนมิถุนนะครับเช่น 1. ขณะที่ราหูยังทับชะตาท่านอยู่นะครับท่านอย่าทำสิ่งผิดกฎหมายนะครับอย่าทำอะไรที่มันไม่ดีนะครับ ให้ระมัดระวังเรื่อง ถูกหลอกถูกโกงนะครับอันนี้คือกรณีราหูทับเนี่ยมันจะมีผลประมาณนี้นะครับค่อนข้างสูงทีเดียวแล้วก็ถูกใส่ร้าย ให้ท่านเก็บเนื้อเก็บตัวอีกสักนิดนึงนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าอยู่กับบ้านนะครับว่าดาวพฤหัสมาจริงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะครับท่านจะเริ่มมีสัญญาณอะไรดีๆเข้ามา ให้ท่านคว้าเอาไว้แต่ให้ทำให้ถูกต้องตามครรลองคองธรรมนะครับดาวพฤหัสเป็นดาวครรลองคองธรรมถ้าท่านทำถูกต้องเนี่ยเขาส่งคุณให้เต็มที่นะครับยิ่งบ้านของเขาเองนะครับ แล้วพอจวบเข้าช่วงกันยายนที่ราหูส่งแบบว่ากำลังจะถีบตัวแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ส่งกับตัวเองเข้าไปอยู่ในภพวินาศนะ ทำให้คนมิถุนจะสงบไปอีกพักใหญ่ๆเลยครับอีกนานเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกครับ ดวง70การกระทำ30ที่ผ่านมานะครับถ้าหากคนมิถุนท่านไหนนะครับทำเรื่องไม่ดีไว้เยอะเนี่ยพอเวลาที่มันจะมีโชคมีลาภนะครับหรือมีสิ่งดีๆเข้ามาเนี่ย มันก็จะต้องไปชดใช้ครับอาจารย์ถึงมักบอกเสมอเลยว่า เวลาดีให้ทำให้มากนะครับเวลาไม่ดีเนี่ย เราสามารถลดความเสียหายได้นะครับถ้าก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงดวงไม่ดีเนี่ยนะครับ เรา ไม่ทำอะไรผิดๆนะครับพอดวงดีแล้วเราก็จะดีได้เต็มวาสนานะครับแต่ไม่เป็นไรครับอะไรที่ผ่านมามันผ่านไปแล้วขอให้คนมิถุนเนี่ยนะครับ คิดซะว่า มันเป็นบทเรียนมันเป็นกรรมของเรานะครับ สำหรับท่านที่โชคร้ายนะครับส่วนท่านที่โชคดีที่มีวาสนาในเวลาตกฟากเกิดมาแล้วราหูในชะตาเนี่ยดีแข็งแกร่งนะครับ อันนั้นอาจารย์ก็ยินดีด้วยนะครับก็ขอให้ มุ่งมั่นทำความดีต่อไปคนมิถุนครับ สรุปแบบนี้ครับสั้นๆ ดาวพฤหัส ที่จะยกย้ายนะครับส่งคุณดีๆให้คนมิถุนมากมายมหาศาลเลยครับเที่ยวนี้ 2ดาวเสาร์ที่จะยกย้ายนะครับเป็นเจ้าเรือนมรณะย้ายมาเล็งชะตาท่านกำลังน้อยนะครับขอให้ท่านสวดมนต์นะครับใช้สตินะครับคิดในสิ่งที่ถูกต้องตามคลองของธรรมอะไรควรไม่ควรเนี่ยให้ท่าน ไตร่ตรองให้ดีนะครับก็จะทำอะไรท่านไม่ได้เพราะฉะนั้นดาวเสาร์ก็ ไม่สามารถทำอะไรท่านได้เยอะนะครับ ข้อ3ราหูครับที่ทับชะตาท่านอยู่เนี่ยกำลังจะยกย้ายในช่วงเดือนกันยายนแล้ว คือที่ผ่านมาเขาทำลายท่านจนยับแล้วแต่ตอนนี้พอพฤหัสมีกำลังเด่นนะครับเข้ามาทานกำลังของดาวที่ไม่ดีเหล่านี้ไว้นะครับ ก็ส่งผลทำให้ราหูเนี่ยจะอ่อนกำลังแล้วแต่กลับกันด้วยนะครับถ้าใครที่ พอผ่านวันเกิดมาแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับในช่วง3เดือนนี้ราหูอยู่ในลักษณะสีจรนะครับพอเสาร์มาเล็งด้วยท่านก็อาจจะมีโชคมีลาภใหญ่แบบฟุกๆทำให้ท่านฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวเห็นไหมครับ สรุปทั้ง3ดวงนี้นะครับ ที่กำลังจะยกย้ายคนมิถุนไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับว่าโอ้โหแล้วมันจะมีอะไรเราจะซวยอีกไหมอาจารย์บอกแบบนี้เลยนะครับว่า ถ้าไม่ได้โชคร้ายจริงๆอาจารย์ให้สัก 10% ละกัน ที่ราหู เนี่ยใกล้ๆวันเกิดแล้วทักษาจรเปลี่ยนเป็นพวกกาลกินีนะครับเสากาลกินี เสายังทำอะไรท่านไม่ค่อยได้มากครับแต่ถ้าราหูเป็นกาลกินีเนี่ยในช่วง3เดือนนี้ท่านก็หนักหน่อยแต่ต่อให้เป็นแบบนั้นพอราหูยกย้ายออกไปภพวินาศนะก็ทำอะไรท่านไม่ได้แล้วมันจะไปอยู่ข้างหลังท่านนะครับก็ขอให้ท่านสบายใจนะครับท่านมาถึงตรงนี้ได้อาจารย์บอกว่ารอดแล้วนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะครับถึงเทคนิคต่างๆนะครับที่จะทำให้ชีวิตท่าน ดีขึ้นนะครับหรือเวลาจะแย่ก็ไม่กระทบกระเทือนกับการดำเนินชีวิตเนี่ยก็มาฟังกันในคลิปรายเดือนนะครับ ถ้าคิดว่าดีนะครับฟังแล้วเป็นกำลังใจนะครับถูกอกถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับคลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย